ตา
สวัสดีครับ
มาถามข่าวถามข้าว
อืม สมควรอยู่ดอก
จ้า
ครับ
คนก็ถูกหลายอยู่
ค่ะคุณตา
เขาเจ้าซื้อเปลี่ยนเขาได้ลักเล็กมาเขาเจ้าทุ่มเอาซะเลย
แม่นผู้ที่เพิ่น
เขาเจ้าเคยได้ขอรับไปมาหยังวะ
ค่ะ
ไอ้ตา ประกบให้หลายแล้วจนแล้ว ขอให้ได้รักมาถอนเขาโทรมานะ
แม่นผู้เพิ่นได้รับไปนี่เพิ่นไปจับเองได้คุณตา
เพิ่นสบายใจมาก
ค่ะ
ครับ
มันบ่ผิดจักเที่ยหลักแหม
จ้า
สมว่าล้านเปอร์เซ็นต์อยู่เขาว่า
ค่ะ
ครับ
คือโพดคือเหลือเด้ตัวจุดก็ไม่ดีว่าซั่นตัวบ่จุดบ่มาแม่ว่า
แม่นอยู่ที่คุณตาแล้วมันก็อยู่คนละฝั่งพร้อมเนาะ
พวกเราฟังซื้อคำฟังหากัน
ค่ะ ซื้อข้ามฝั่งหากัน
น่ะเห็นไหม
ค่ะ
นิดหน่อยนึงเขาแลไปฮอดแล้ว <laughs> เนาะ
ค่ะ
แปลกไปเลย
ค่ะ
ครับ
เป็นจังซั่นแล้วถูกต้อง
ค่ะคุณตา
เอาให้ไปอยู่บ้านไปเบิ่งปาดมันคือถือคักบ่ว่าบ่
ค่ะ เพราะว่าส่วนมาก FC เพิ่นสิมักกันตัวที่
แม่มาด้วยกัน
เลขบ่มานำกันเพิ่นสิถามหาตัวนี้กับเลขหลักเท่านั้นล่ะเพิ่นบางคนเพิ่นก็เอาไปจับเองที่คุณตา
กับหลักมัน นั่นล่ะ
จับเอง
เขาเจ้าเฮ็ดเป็น
ค่ะ เพิ่นเฮ็ดเป็น
ครับ
เพิ่นเฮ็ดก็เฮาเก่งกว่าเฮาซ้ำ
เพิ่น แม่นส่วนมากที่เพิ่นมาเบิ่งนี่ส่วนมากก็สิเป็นพวกอันอาจารย์เพิ่นนั่นนะอาจารย์เพิ่นก็มี
เพิ่นเคยรู้จัก
แม่นเพิ่นติดตามคุณตามาโดนแล้วเพิ่นก็เลยรู้ว่าเลขคุณตาต้องไปแนวทางแบบนี้แหมค่ะคุณตา
เขาเจ้ารู้จักแล้ว
ค่ะ
ครับ
ว่าเลขหลักนี่มันสิทุกงวด
ค่ะ
บ่มีผิด
ครับ
ค่ะ
บ่หลายตัวอีกนะ
จ้า
งวดนี้ของบ่หลายตัวสามตัวนึง
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
<laughs> งวดนี้คนยังงึดอีก
ค่ะ
สมสุขได้จันทร์จะต้องหาก็ได้เนาะ
ค่ะคุณตา
ครับ
<laughs> บาดนี้ก็คือกันอยู่บาดนี้ก็ได้
ค่ะ
คนมาถามหลายแล้ว คนคนก็ ไอ้โทรมาบอกว่าหยังก็ พวก ไล่รถน่ะเอาไปออกแบบเป็น
จ้า
ไปเอาเงินตะพื้ตะพื้ก็เอา อันนี้เพิ่นเฮ็ดแล้วให้ไปแล้วว่าซั่นเนาะ
ค่ะคุณตา
ครับ
บอกว่ามันเป็นธรรมทาน พ่อใหญ่เป็นคนซื่อว่าซั่นเนาะ
ค่ะ
มันเปลี่ยนซั่นลักษณะ
ค่ะ
ไปที่เพิ่น ถูกก็ดีใจว่าได้ของรักเจ้าของอย่าพลาดก็แล้วกันล่ะนักมวยเอก
จ้า
ใหญ่ก็เตะข้อล้ม
ค่ะคุณตา มาหาคุณตาสิแล้วก็ได้หัวเนาะ ก็ได้หัวทุกเทื่อได้ล่ะมาหาคุณตา
ใกล้ก็จะว่ามันเหงาเนาะ
แม่นอยู่ค่ะ
ใช่ครับ
อืม
นอนเล่นนอนฟังเพลงเล่นผู้เดียว
จ้า ค่ะ
ครับ
ได้หลับมั้งฮะ
อืม
อืมครับ
หลับ
มันก็อากาศดีพร้อมเนาะคุณตาก็ฝนตกนะค่ะ
วันนี้พิเศษ
จ้า
ให้พิเศษอีก
ครับ
ให้น้อยตัวพ่อ
อืม
ไปละหากันเลย
ค่ะ
ครับ
วันนี้
เอาคุณแม่คะอันทาง YouTube นี่งวดนี้สิปล่อยมื้อใดคะคุณแม่ โอ้ใกล้ๆคือเก่าแล้วเนาะค่ะ 14พุ่นล่ะเนาะค่ะเนาะ
นี่รถวันนี้รถแข่ง นี่รถแข่ง
ค่ะจังค่อยมาติดตามเรื่อยๆนะคะ
มา
จ้าก็มาถามข่าวต่างมาถามข่าวคุณแม่กับคุณตานำ มาเยี่ยมมายามกัน
มันบ่แม่นพอตาแพงน่ะอีรถมันแพง มันแพงมันอยากหาเอาเงินมามันเฮ็ดของมันแพงมันแล้ว ว่าก็ได้หลายพันอยู่คนมาสมัครว่า
เดี๋ยวหนูสิตัดออก <laughs> ค่ะ จ้าเดี๋ยวหนูสิตัดออกอยู่ค่ะ
ตาเราก็บ่ดีเท่านั้นตัวเนาะเฮ็ดจังได๋
ค่ะ จ้า อืม
ไปเปิดมาแล้วเลยป้าดเป็นที่ลาดป้าดิเดียวหลักนี่คือแม่นครับเนาะ
ค่ะ
พุทธคุณเขามักไม่มาด้วยกันเนี่ยแหละเขามัก
แม่นเพิ่นมักนี่ล่ะไม่มาด้วยกันนี่ล่ะ
จะไหนเฮ็ดเป็นเขาว่า
ค่ะ
เฮ็ดเป็นอันนี้ เรียกว่ามาด้วยกัน6 ตัว 7 ตัว
จ้ะ
ครับ
คนที่เกิดอยู่วันนี้ล่ะ มันนอนตายอะไรนั่นว่าสิ ไม่มานำกันเนาะ
ค่ะค่ะคุณตา
แปลกเด้ เป็นสันลักษณะ
ค่ะ
มันสิคักไหมวะเนี่ย เพราะหลายตัวดอกน้อย
ค่ะบ่หลายโตเนาะคุณตาเนาะ
พ่อรุ่นอยู่ ในตัวผู้เพิ่นซื้อบ่ถือหรอก ตัวใดจุดก็ต้องมาตัวนั้นคือเก่าเนาะ
ค่ะ
ครับ
ตัวใดบ่จุดก็ แล้วก็สินอนได้แรงนั่นล่ะ
<laughs> ว่าแต่เพิ่นได้ลักไป
เอาจะได้หลัก
เพิ่นไปจับเอาเองก็ได้เนาะคุณตา เพิ่นเซียนอยู่แล้วค่ะ เพิ่นไปจับเอา
ก็นั่นตัวคือจังได๋ คนก็ถือหลายดอกฟังข่าว
ค่ะฟังข่าวก็
ครับ
บุญวันอยู่
ถูกหลายอยู่ เพิ่นก็ติดตามทุกงวดล่ะค่ะคุณตา
FC ส่วนมากเขาเจ้าอยากได้หลักแม่นอยู่ดอก
จ้า
คันได้หลักไปซ้ำถือแล้วเขาเจ้าว่า
ค่ะ
ครับ
เขาเจ้ากบเอาให้ติดตาเขียนให้ได้เถาะ
แม่น
เพิ่นบอก
ค่ะ
ขอให้ได้หลักมาเถอะเขาเจ้าว่าก็เรียกไม่มาด้วยกันจะได้แห้ง
แม่นแม่นแม่นเพิ่นว่าจั่งซั้นล่ะค่ะคุณตา ค่ะ
มันเป็นลักษณะนี้
ค่ะ
นั่นตัวเนาะ
แม่นค่ะคุณตา
เท่านี้ล่ะมีความเว้าหลายดอก
ค่ะ จ้า
ใกล้มือจังมาอีก
ครับ
จ้าคุณตา
กำลังสิไป พิจารณามันอยู่ล่ะ เดี๋ยว สูตรนี้ก็สูตรสิปล่อยอยู่เดี๋ยวนี้ก็70งวดบ่พลาด
โอ๊ย70 งวดบ่พลาดงวดที่สิ
โอ้ครับ
น่าเงิดบ่ 70งวดบ่พลาดนี่เนี่ย
ปล่อยนี่เนาะค่ะเนาะคุณตาเนาะ จ้า
ที่ให้ไปที่ให้คนนี่
ที่สิให้คนนี่เนาะค่ะเนาะอืม
70 งวดไม่พลาด
จ้า
อืมครับ
ชื่อข้ามเหมือนกัน
ค่ะคือเก่าหั่นล่ะ
ง่ายปานปอกกล้วยเรียกว่าหลายตัวซะ
ค่ะ
หัวเดียวคนที่ถือ กลับมาหน้าเลย พระเจ้าสิดีใจว่าเลยขึ้นหน่อยตัวสิว่ามันปล่อยไป
ค่ะ
ครับ
เอาก็น้อยเท่าตามสูตรมันเนาะ
ตามสูตรมันเฮ็ดมาได้จั่งใดก็เอาจั่ง
ครับ
คันหลายก็ว่าหลายว่าหน่อยก็ต้องว่าหน่อย
ซั้นเนาะ จ้าคุณตา
เรียกว่ามาด้วยกันมันหลายบอกเอเร่
อืม
มันเปียงมันขี้ข้านไปว่าว่าสิเนาะ
<laughs> ค่ะคุณตา
ตัวนี้ตัวเนาะ
จ้าเท่านี้เท่านี้ล่ะค่ะคุณตาก็มาถามข่าวถามข่าวเนาะค่ะคุณตาเนาะหลัง
ครับ
บ่เป็น
จากเลขออกนี่ล่ะ FC เพิ่นก็ว่าไปตามคุณตาให้แหน่บางคนเพิ่นถือ96เด้คุณตาเพิ่นคอมเมนต์มาแหมไปตามคุณตาให้แหน่
นี่
ครับ
แล้วอันแม่นถือแล้วถือ96เสยน่ะ
96 อ่ะเนาะ ตัวให้เก้าหากว่ามันเนี่ย
แม่นแต่ว่าเพิ่นได้96น่ะ
วันนี้ก็02มันออกแล้วบ่อยากปล่อยคน
หนูคิดว่าเพิ่นไปจับเอาเองนี่คุณตาเพราะว่า
เพิ่นฮู้
9 9กับ6นี่มันอยู่คนละฝั่งเพิ่นไปจับเอาเองนี่เพิ่นว่าเพิ่นถือ
มันข้ามมากันนาน
96มื้อเช้านี่เพิ่นคอมเมนต์มาไปตามคุณตาให้แหน่แล้วถือ96ว่าซั่น
นานเห็นไหมนะ
ค่ะ FC เพิ่นคอมเมนต์มา
ดีใจด้วยเพราะว่าเรื่องมันออกไอ้
ค่ะ
ออกวัดเลขสูตรนั้นออก3ตัวทั้งมี3ทั้งมี9ทั้งมี6มี1พร้อมบ่แม่นบ่
ค่ะ จ้ะคุณตา
มันออก391 196ออกหมดเลย
ค่ะ
อยู่ในสูตร
จ้ะคุณตา
เห็นไหม
อืม
แต่ก็ออก20ออกอิหยังนั่นน่ะ
02
02อ่ะ
ค่ะ
ชื่อนี่ข้ามหากันใกล้ๆแม่นบ่
จ้ะคุณตา
ครับ
น่ะ แต่จุด0นี่จุด2ให้พร้อม
แม่นค่ะคุณตา
มันสิสูตรกันตัว แม่นบ่ซั่น
ค่ะ
เงินนี้คือกันที่ตามจุดบ่ล่ะที่ตามที่จุดนะจะบอกเพิ่น
ค่ะ
<laughs> แม่นบ่
แม่นค่ะคุณตาซื้อตามที่จุดหรือว่าถ้าผู้ใดบ่คักก็ไปจับเอาก็ได้เนาะเพราะว่าคุณตาแยกฟังให้แล้วเนาะคุณตาเนาะ
ครับ
จุดให้แล้วเด้
ค่ะคุณตาก็เฮ็ดให้แล้ว
จุดตามจุดบอกเพิ่น
ค่ะ
เห็นไหมถูกอีกแล้วงวดจะมาก็ได้ถูกอีก
เพิ่นนั่นคอมเมนต์มามื้อเช้านี้ดิคุณตาหนูพวกหนูก็เลยพากันมานี่ล่ะ
โอ้
แม่นเพิ่นว่า
เราก็บอกแม่นคักปานนั้นล่ะติ
จ้าเพิ่นว่าเราได้96ไปตามคุณตาให้แหน่เด้อว่าซั่นเลาว่า
เอา2ไปเล่นกับเพิ่นกับ5กับ <laughs> นั่นผู้หลายว่า2ล่ะ2ก็ให้เขียนให้อยู่แต่ว่าเอาไปใส่25 26เป็นซั่นเนาะ
จ้าคุณตา
ครับ
ก็มันสิผิดเป้า
ค่ะ
0 0ก็มี07 06ว่าซั่น
ค่ะ
บ่เขียน02ให้เพิ่น0มันซั่นโอ้ยว่าซั่นเนาะ <laughs> เพราะว่า02มันออกมันสิออกอีกบ่ก็พอสิบ่ใส่
โอ้เพราะว่างวดก่อนนั้นมันก็
บ่พอสิบ่ใส่ มันออกเลย
เนาะ
ใช่ครับ
ค่ะ
102 201 102
ครับ
012มันออก
012
แล้วก็มาออก02ล่างนี่อีก
นั่น ก็เลยว่ามันออกแล้วนะ02เลยบ่เฮ็ด
ค่ะ
นี่ล่ะมันมาเสียหลักย้อนตัวนี้เด้อ เอาศูนย์ใส่ตัวอื่นพุ่นไปเบิ่งเพียงว่าบ่เสียเขียนให้
จ้าคุณตา
เป็นซั่น
อืม
โอ้ก็ได้เสียใจนี่ล่ะว่าซั่นดอก
ค่ะ เอาเพิ่นก็ตามคือเก่าเพราะว่ามี
มันเป็น
FC เพิ่นคอมเมนต์มาหลายอยู่เพิ่นก็ ยังคงติดตามเลขคุณตาคือเก่าหั่นล่ะเลขผู้ใด
จำยอมนี่ว่าสิเขียน96 ก็เลยบ่เฮ็ด
ค่ะ
แต่เฮ็ด95ให้เด้เนาะ
ค่ะ
โอ้ยเสียดายมัน
แสดงว่า FC ผู้นั้นเพิ่นจับเองนี่หนูว่าเพิ่นก็เลยถือ96 หั่นน่ะ
เลขซื้อบ่ได้กลับไปเนาะ
จ้า
บ่ต้องซื้อกลับนะ
ค่ะ
คักไหม นี่คือกันบ่ให้กลับดอก
ค่ะคุณตา
คันกลับคือคนบ่เก่ง
มื้อนี้ก็ได้แล้วเด้อมื้อนี้มาพามาพ้อคุณตากับคุณยายแล้วนะคะเดี๋ยวจังใดหนูก็สิมาติดตามให้อีกเนาะคุณตาเนาะ
เออ
ครับ
จ้ามื้อนี้ขอบคุณหลายๆเด้อคุณตาเด้อขอบคุณค่ะขอบัคุณค่ะคุณยายค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากคร บ